นี่เสร็จแล้วครับ นี่อยู่ข้างบนครับ
ไปเลย ไปนั่งได้
อุ้ยแบก
โอ้โห
ผมจะแบกรถลากมันจะไปไหนโอ้กดชิปครับ
ก็จะแบบแล้วแต่คนเลยว่าเขาอยากได้อะไรอย่างแบบคนที่อยากได้
ใช่ครับ
Emerald
เอโร่7อันครับก็
ใช่
I'm going to do my best to work for you.
โอเคอันนี้บ้านน่าต้องให้เสร็จก่อนครับถึงจะแลกกันได้ครับ โอเคก็สวัสดีทุกท่านที่รับท่านแล้วสำหรับเกม Minecraft ครับซึ่งวันนี้ ก็จะมาทำ ที่ลี้ภัยกับบ้านประชาชนหนึ่งหลังใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับนี่เลยดาบใหม่ของผมสีชมพูเลย
นี่เอาไหนเจอแล้วโอเคอยู่นี่ครับนี่ดาบสีชมพูอย่างนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ skill ก็คือทำให้ฟันศัตรูเร็วขึ้นแล้วก็แรงขึ้นนิดนึงจากดาบเหล็กด้วย
ใช่ครับโอเคขอเดี๋ยว
ดีกว่าดาบทองด้วย
ขอเทียบกับดาบ diamond ผมหน่อยครับ
เดี๋ยวไปเลย
ครับ
มีพวก skill อะไรต่าง
นี่ครับนี่เดี๋ยวจะมี skill ต่างๆนะครับซึ่งความเร็วอยู่ที่ 1.76 ก็งวดที่ 1 กันยายนที่ถึงนี้เอ้ยไม่ใช่แล้ว
ๆใช่โอ้โหเดี๋ยวโดนแดก
ใช่ครับซึ่งดาบ diamond ก็
โดนแดกนี่เราไม่เกี่ยวเลย
1.6 ครับ นี่จะมี
ใช่
skill ต่างๆนะครับผม เอาไปนะครับ
ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมาก ทำมาจากเครื่องหลอมเหล็กพวกนี้เลยแล้วก็มาประกอบ
ใช่ครับ แล้วก็มาประกอบเหมือน EP ที่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับนี่ครับที่เราไปสร้างมาใหม่ก็คือเป็นนี่เลย
นี่เลย
มีตัวของ clipboard
มี clipboard ครับนี่
ข้างล่าง
EP 3 ก็เราจะทำอะไรบ้างใช่ไหมครับ
ใช่จะได้แบบ
ไอ้
<laughs> สื่อสารง่ายๆขึ้น
ใช่ครับ
เออว่ะหรือว่าเราเป็นประตูเปิดเองดีกว่าไหม เป็นรำคาญ
ได้ครับ
เปิดเองดีกว่า เก็บไว้
ดีอีกครับ นี่ก็ได้นี่ก็ได้นี่ก็ได้
คือมันลบมาแล้ว นะไว้ไหน
นี่ก็ได้
ไว้นี้ก็ได้โอเค เออง่ายกว่าเยอะ
ง่ายอีกนะครับ
โอเคนี่เป็นที่เก็บของของเรา
ใช่ครับ
ของมันเยอะต้องแบ่งประเภทเลย ใช้เป็นกล่องแบบนี้
ครับ
ก็คือกล่องนี้ก็คือจะเก็บของได้เยอะมากๆเลย
นี่ครับ ใช่ครับ คือเยอะกว่าเชสอีกใช่ไหมครับ
ใช่ครับ แล้วมันแบ่งแบบแบ่งประเภทด้วยถ้าจะเอาออกสักอย่างนึงก็แค่คลิกซ้ายแล้วก็ได้เลย
คลิกซ้ายครับ หรือถ้าเอาทั้งแพ็คก็ กดชิปแล้วก็ เมาส์ซ้ายครับ
ใช่ครับ
เปลี่ยนที่หน่อยโอเค โอเค
นี่เราจะมาสร้างเป็น บ้านผู้ลี้ภัยกันนะครับผม
ใช่ครับก่อนอื่นก็เดี๋ยวทำการทำ รถลากก่อนใช่ไหมครับ
ได้แล้วงั้น วางก่อนเลยกัน ก็ได้วางก่อนก็ได้
โอเคได้ครับ
ศูนย์ลี้ภัยเราจะอยู่ตรงไหนดี
ก็ถ้าเป็นคำศัพท์ภาษาอังกฤษก็คือ ทาเว่นนะครับ
ใช่ครับทราเวน หรือว่าอยู่ตรงนี้เลยดีไหมบ้านเรานี้มันพอป่ะ
ไม่น่าจะพอครับ
ข้างข้างศาลากลางเมืองเลยไม่น่าพอใช่ไหม
ใช่ครับไม่น่าจะพอ
โอเคงั้นไม่เป็นไรงั้นพื้นที่หน้าบ้านนี่ก็เก็บไว้ เป็น
เป็นพื้นที่ส่วนตัวเราครับ
พวก สร้างบ้านสร้างอะไรพวกนี้ส่วนตัวเรา นี่ แสงเงาใหม่แบบสวยขึ้นเยอะ
ใช่ครับ
เมื่อกี้มีสายลุงด้วยแต่ว่าอัดไม่ทัน
อ่านไปทันครับผม
ก่อนอัด นี่ด้วยกันข้าง หันหน้ามาทางเดียวกับทาวน์ฮอลล์ข้างๆทาวน์ฮอลล์ตรงนี้ด้วยกัน
ได้ครับ ได้เลยครับ
ยังอยู่ในเขต ที่เสียวๆข้างหลังก็แค่
กระทิง
กระทิง
ใช่ครับ
แต่เดี๋ยว เข้าไปจัดการมาด้วยกันนะครับผม
ซึ่งเดี๋ยวรอเทพก่อนนะครับไม่งั้นตายกันพอดี
มันโหดจริงครับกระทิง
โอเคอันนี้
ว่าเราจะ เคลียร์มันเป็นพื้นเดียวกับ ทาวน์ฮอลล์ก่อนไหมครับ ให้เป็นราบเดียวให้เป็นพื้นราบ
โอเคได้ครับแต่เดี๋ยวผมขอวางสักแป๊บหนึ่งนะครับ เฮ้ยดีก็ได้อยู่นะ อันนี้
พื้นราบนี่จะเป็นลาบหมูหรือลาบไก่เลยครับ
โอ้ยไม่ใช่นะครับมันอาหารนะครับ
โอ้โห มีมุกตลอด
ใช่ครับ โอ้โหเดี๋ยวหิวครับหิวยิ่งดึกๆด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ งั้นเราก็มาเคลียร์ที่กันเลยกัน
โอเคครับ โอเคขอเช็คเลเวลก่อนนะครับผม โอเคถึงเวล3นะครับ
ข้างเอาเลย
โอเคครับ
แต่ไม่ต้องติดกันก็ได้นะเว้นสัก
2ช่อง
3-4บล็อกก็ได้
3ช่อง
น่าสัก3ช่องก็แล้วกัน
3ช่องโอเคอยู่ครับ อยู่ไม่เอ่ยโอเค
อะไรขึ้น Harvest Moon อ๋อเขาบอกว่าปลูกพืชช่วงนี้จะโตเร็วมาก
ตัวเร็วมากครับ
ไม่รู้เหมือนกันว่าเทศกาลอะไรของเขาในไหมครับ
โอเควางแล้วครับ
โอ้พัวพังพอดี
ก็ ไม่กินพื้นที่มากเกินไปนะครับผม
ไหนครับวางไหน
นี่เลย
อ๋อนี่เลย โอเค ตรงนี้ต้องโค่นต้นไม้
ใช่ครับ โอเคผมตัดเองโอ้ยไอ้ ใคร
โอ้ย
ตดจริงๆโอ้โห
อันนี้กดชิปแล้วเป็นเลยสงสัย
ใช่ครับ
ตัวละครจะปวดขี้ได้ในนี้
นั่นแหละใช่ครับ
โอ้โหเพียบเพียบ
โอ้สิงเกอร์ตันอย่ารีบนอนก่อนไหมครับ
ได้ได้เก็บพวกของวันนี้ก่อน
โอเคครับ
โอเค นอนก่อนเสียงยังร้อนเลย
เดี๋ยวท่านผู้ชมอาจจะรำคาญก็ได้ครับ
นอนก่อน
โอ้โหเสียงลุงข้างหลังบ้านแน่เลย ลุงคนนี้ครับ
ใช่ชอบมาขายของ
ใช่ครับ
บางอย่างก็ดีบางอย่างก็ขายแพงเกิน
เดี๋ยวผมขอ แลกเป็น สาหร่ายนะครับจะได้ เอาไว้รักษาประชาชนด้วย
ได้เลย มีข้าวด้วย แต่ข้าวเรามีแล้ว
ใช่ครับ
ไม่ต้องซื้อก็ได้ เงินตาเอเมอรัลครับผม
โอ้โห
มีข้าว
3 เอเบโรแพงเลยนะ3เอเบโรต่อ1สาหร่ายแพงอยู่นะ
แพง แต่มันเอาไปปลูกได้ใช่ไหม
ใช่ครับปลูกได้ครับ
เพราะแถวนี้ไม่มีสาหร่ายเท่าไหร่
I can help you with that.
ใช่ ครับ
I can help you with that.
อ๋อหิวข้าวครับประชาชนหิวข้าว
ตอนไหนไม่หิวโอเค
โอเคต่อไปก็บ้านประชาชนนะครับ
That.
โครงการหมู่บ้านเป็นตรงไหนดีครับ
I'm going to do my best work for you.
บ้านที่ต้องหาที่ดีๆเลย อาจจะเป็นป่าข้างหลังเนี้ย
โอเคครับ
แถวๆเนี้ย
ได้ครับ
ก็เนี่ยโล่งด้วย
โอเคได้เลยครับ
ก็อยู่ตรงข้ามกับ ที่ลี้ภัยเลยหมู่บ้านคน
ที่พีไทยเลยก็ได้ครับเป็นหมู่บ้านคน
เนี่ยตรงนี้
นี่ก็ได้ครับ
แถวนี้เลย ได้เลยครับผม
เฮ้ยรังผึ้งไม่ได้หาง่ายๆเลยนะ
เอา โอ้งั้นต้นนี้ต้องเก็บไว้
ทุบไป
ต้นนี้ต้องห้ามขุดใช่ไหมครับ
ทีนี้ก็ขุดได้ครับแต่ห้ามขุดรังผึ้งก็พอนะครับ
งั้นเราเว้นต้นไม้ต้นนี้ไว้ต้นนี้กันมาสร้างบ้านเป็นแถวนี้ก็ได้
ได้ครับ โอเคเดี๋ยวเอาไปเลยครับ
ได้เลย
โอเคก็หลังจากที่เราวางทำการที่ลี้ภัยกลับบ้านแล้วใช่ไหมครับ โอเคใช่ครับก็ ก็ต่อไปก็เราจะมาทำ รถลากแล้วลากเลยใช่ไหมครับ
ใช่อะจะได้แบบ
ขนของสะดวกครับ
เอาไป ขนของ
ใช่ครับ
ว่าเวลาไปตัดไม้ไป หาของไปไกลๆตรงนี้
จะได้
เดี๋ยวของเต็มแล้วจะเก็บไม่ได้
ใช่ครับ นี่ ก็ เราจะทำแบบมีหีบนะครับ ก็ หีบ2อันแล้วก็ ไม้แล้วก็ล้อก็ ไม่ยากครับ ไม่ยากบ้างครับ โอเค ปุ๊บโอเค อันนี้แล้วก็ สติ๊กนะครับ2อัน แบบนี้นะครับ แล้วก็ ทำหีบ2อันเลยครับ หีบ1อัน หีบ2อันนะครับ แล้วก็ วางหีบตรงนี้ แล้วก็ใส่ล้อนะครับ นี่เสร็จแล้วครับ นี่เสร็จแล้วครับ นี่อยู่ข้างบนครับ
ไปเลย ไปนั่งได้
อุ้ยแบก
โอ้โห
ผมจะแบกรถลากมันจะไปไหนโอ้กดชิปครับโอ้มีประชาชนตาย
เอ้าใครตายเนี่ย
น่าจะหิวผมคาดว่าหิวครับ
หลุมศพอยู่ข้างในปะ ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ คาดว่า
น่าจะโดนตัวอะไรสักอย่างหรือว่าตกหลุมตรงนี้ หลุมตรงนี้นี่อันตรายมากเลยเดี๋ยวว่าจะมาอุดสักวันหนึ่ง
เดี๋ยว ใช่ครับต้องอดสักวันหนึ่งแล้วนะครับ
I'm going to do my best work for you.
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเขาก็มาเกิดใหม่นะครับผม
ครับ แล้วก็ทำการ นี่ครับรถลากนะครับ แล้วก็ทำการเอาม้าชนกับอันนี้แล้วก็กด จริงๆเขาใช้ตัว R นะครับแต่ผมเปลี่ยนเป็นเลข0ก็นี่ บายบายประมาณนี้เลย
ที่ มาลากแล้ว มาลากของแล้ว นั่งได้ด้วย อ้าวหยิบเฉย
เอ้า เดี๋ยวนะ
ที่รถลาก
เดี๋ยวถึงก็ลาก
มาดีครับลากของพอดี คนนั่งได้ไหม
คนนั่งได้ครับนี่ผมเก็บไม้ได้ครับ
สบายเลย สบายเลยนะ
สบายเลยครับ คือคนนึงไอ้นี่แล้วก็คนนึงมา คนนึงขับคนนึงนั่งเลยครับ
เดี๋ยวเราลองมาตัดไม้กัน
โอเคครับ
อ๋อเดี๋ยวก่อนอื่นจ้างช่างก่อนเราจะสร้างอะไรก่อนดี
ที่เล็กที่ลี้ภัยไหมครับ
Work.
ได้เลยงั้นก็ไปจ้างช่างก่อนเลย
โอเค
น่าจะโล่งอยู่แล้ว ไม่ต้องเคลียร์อะไรมาก
เคลียร์แค่หญ้าครับผม แล้วก็เคลียร์ปูด้วยเอ้ยไม่ใช่
เคลียร์ ไม่ใช่โอ้โหเคลียร์ปู เฮ้ยเก็บของได้ด้วย
ใช่ครับกดตั้งก่อนครับ
อ๋อนี่
แล้วก็กด E นะครับผม
สุดยอดเลย มันมีแบบไอเทมขึ้นมาจริงๆเลยนะสวยมาก
ใช่ครับ นี่เบรกมาได้
เดี๋ยวอุ้มม้าด้วย
ใช่ครับ แบกนี่ได้ นะครับ
อันนี้นี่ของจริงแบกไม่ได้นะหนักนะ
ใช่ครับของจริงนี่หลังหักไปแล้วครับ
ใช่ โอเคช่างมาแล้ว
ใช่แล้วครับ โอเคเขาต้องการอะไรบ้าง เดี๋ยวผมจะลองอะไรพิเรนอย่างหนึ่ง
I could help you with that.
ว่าอุ้มช่างไม่ได้ไปโต้ไม่เป็นไร
โอ้โห ผมช่างนี่เดี๋ยวช่างด่าเลย
ใช่ครับ
นี่ครับลองใช้ clipboard ตัวนี้ดูมันจะบอก
I could help you with that.
อุปกรณ์ที่ต้องใช้ได้
เดี๋ยวนะ กดต้องอ๋ออันนี้คีย์บอร์ด ต้องไปที่อันนี้แล้วก็ อะไรไหนเอ่ย
ได้ไหม
ยังไม่ได้ครับโอเคเดี๋ยวไป2อันเลยนะครับ นี่ครับโอเคของก็ไม่ได้ใช้เยอะมากครับ เบาๆ เบาๆอยู่ครับ โอเคเดี๋ยวเอาม้ามาหน่อย นะครับ อย่างนี้ก็เอาม้าตัวเดียวได้แล้วสิ ไม่ต้องเอาอีกตัว
ได้
คือ คนหนึ่งคือขับคนหนึ่งคือนั่งนะครับ แล้วก็ crafting table ดินได้แล้วนะครับ เตียงคือไม่ต้องห่วงครับผมมีฟาร์มแกะครับ เตียงไม่ต้องห่วงเลยครับ ผมมีฟาร์มแกะอยู่ครับ
ใช้ ให้ทอชได้
โอเค รั้ว โอเคบันไดก็ทำได้ครับบันไดก็ทำได้ครับมีที่รัดอยู่ครับ บันได24อัน โอ้ลืม ทำไม้ครับ โอเค นี่ครับบันได8อันนะครับ โอเค ต่อไปก็ รั้ว โอ้ยมีครับมี รั้วพอมีเศษอยู่ครับ นี่รั้วจะมีเศษอยู่ครับ
เอ้า NPC เข้าบ้านแล้ว
เอาไปถึงลุงใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋อลุงที่มีอูฐ
อ้าวเนี่ย ตรงนี้จะได้เชือกฟรีตลอดเลย
ใช่ครับ เพราะว่าเชือกก็ทำมาจากสลามแล้วก็ใยแมงมุมใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ก็ มันหายากตรงสลามนะครับผมไม่ได้หากันง่ายๆเอาละครับก็เหลือแต่เตียงใช่ไหมครับ
ใช่ครับเราจะได้ช่างก็จะสร้าง ที่ลี้ภัยให้เราแล้วครับผม
ใช่ครับ อุ้ย ตอนแรกเยอะเยอะทีนะน่าจะข้ามหมดละ โอเคไม่เป็นไร
มันเบียร์จริงเกิน ไปนั้นเดี๋ยวผสมพันธุ์ด้วยกัน
ได้ครับ
แกะมันกินข้าวใช่ไหมครับ
กินข้าวครับแกะ
โอเค
โอ้โหโอ้โหเยอะเยอะเยอะโอเคพอแน่นอนครับตอนนี้
ผสมพันธุ์แกะก่อน
โอ้โห โอเคนึกว่าจะไม่พอซะแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ไม่สนไม่จะขี้เกียจนะครับ
เป็นอะไรที่สวยมากเลยเกวียน
โอเคแล้วก็ไปให้ช่าง โอเคครบแล้วครับ
I'm going to do my best work for you.
อ้าวพี่แกเขาต้องการพั่วนะครับ
Work.
เอามาใหม่แล้วเหรอ
ไอ้นะ
โอ้โห ซื้อของไงเนี่ย
โอ้โห นั่นสิครับ
ไปเอาลงด้วยกัน
โอเค งั้นเดี๋ยวดูเรื่องเวลาในการสร้างบ้านไหมครับ
ได้เลยเราก็จะปล่อยเร่งเวลาไป
ไปเลยครับ โอเคครับก็ตอนนี้ที่ลี้ภัยเสร็จแล้วใช่ไหมครับ
ใช่นี่เลย
นี่ครับ
นี่ที่ที่ไพ่แต่เป็นเล็ก
เล็กๆครับ
ๆเป็นสไตล์แบบ
ก็
พออยู่ได้
พออยู่ได้อยู่ครับ นี่เป็นประมาณนี้ครับที่ลี้ภัย ต่อไปก็ บ้านประชาชนเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับซึ่งเราวางไว้ตรงนี้ครับผม
ใช่ครับ โอเคจ้างช่างเลยกัน
จ้างเลยครับผม
โอ้ยชิวๆชิวๆอยู่ครับ
แล้วก็เจอรังผึ้งตรงนี้
นี่ครับรังผึ้งนี้เลยครับจริงๆก็มีต้นไม้เยอะครับแต่ผมตัดไปแล้วนะครับ
รังผึ้งอย่างนี้นี่เป็นของหายากเลยครับผม
ใช่ครับไม่ได้หากันง่ายๆเลยนะแบบเนี้ย
ใช่ เป็นของหายากเลยรังผึ้งแบบนี้
ใช่ครับ
ต้องเก็บไว้เพราะว่าเดี๋ยว เราจะสร้างสวนผึ้งครับผม
I'm going to do my best work for you.
ใช่ ครับ สวนผึ้งที่อยู่ในจังหวัดราชบุรีเอ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่ นั่นมันอะไรแล้วครับ
นั่นมันสถานที่ท่องเที่ยว ที่ดูแกะนะครับ
ใช่ครับ
โอเค เอ้ยจิบจิบอยู่นะ บ้าน
ไม่กิเลนมาก
โอเคขอไม้หน่อย
อ้าวได้เตียงมาเฉย งั้นก็ให้เขาไปด้วยกัน
อ้าวเตียงออนจากไหนครับ
พอสไป ไม่รู้เหมือนกันอยู่ที่อยู่ในตัวเฉยจำไม่ได้แล้ว
โอเคครับ
ไม่เป็นไร
โอเคงั้นเดี๋ยว เอ้ยหินใส่ได้ด้วยว่ะ งั้นเดี๋ยวตัดไป หาของก่อนได้ไหมครับ
เจอกันตอนจะใกล้ครบละถ้าไม่มีของพี่เรน
โอเคได้
ถ้ามีอะไรพี่เรนเรียแปลกๆเดี๋ยวโชว์ให้ดู
ครับ เอาละครับก็ระหว่างที่พวกเราหาของกันก็เจอผู้ลี้ภัยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเขาน่าจะลี้ภัยมาจากสักที่หนึ่งนะครับผมเป็น
ใช่ครับ
ชาวนอกเมืองครับผม
ใช่ครับ
ซึ่งเรา
Work, work.
สามารถจ้างเขามาเป็นชาวบ้านเราได้นะครับผมก็จะช่วยงานเราได้
ครับ ใช่ครับก็โดยการแลกของใช่ไหมครับ
ใช่ของก็จะแบบแล้วแต่คนเลยว่าเขาอยากได้อะไรอย่างแบบคนที่อยากได้เอเวอเรล
ใช่ครับ เอโร่7อันครับก็
ใช่
I'm going to do my best work for you.
โอเคอันนี้บ้านน่าต้องให้เสร็จก่อนครับถึงจะแลกกันได้ครับ
ใช่
เพราะว่าเตียงเต็มใช่ไหมครับ
โอเค ใช่อะแล้วก็นี่เลย
I could help you with
ชาว
อีกคน
that.
บ้านเราก็จะปลอดภัยละ
ก็อยาก ได้ไอ้ Nether อะไรสักอย่างต้องเป็น Nether ครับ
มีของยาก เนี่ยแต่ว่าชาวบ้านเราก็จะปลอดภัยแล้วครับผมเพราะว่า มีเตียงแล้ว
มีเตียงแล้วครับ
ก็จะนอนอยู่ไม่เดินเพ่นพ่านแล้ว
ใช่ครับ โอเคเดี๋ยวไปหาของกันต่อครับไป โอเคครับก็ตอนนี้ ผมก็ได้ทำการหาของครบแล้วใช่ไหมครับนี่
ใช่แล้วครับ เราก็จะเริ่มสร้างแล้วต้องการ อะไรอีกไหม
Work, work.
โอ้ยขาดรถหนึ่งอันเดี๋ยว ครับขาดรถหนึ่งอันครับ ปึ๊บโอเค ครบแล้วครับ
โอเคเราจะไปแล้ว
I'm going to do my best work for you.
I could help you with that.
อ๋อ
อยากได้ขวาน
เขาอยากได้ขวานครับ ขวานหินด้วยกันครับ ทีนี้อยากให้เขาใช้ขวานไดมอนด์ด้วยซ้ำแต่ไม่ได้ใช่ไหมครับ
หินนี่พังเร็วจัดเลย
ใช่ครับ
ไดมอนด์เนี่ยจะต้องเป็นเรื่องสุดท้ายแล้วมั้ง
I could help you with that.
โอเคเอาไปครับโอเค นอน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 
มีเสียงอะไรมาด้วย
โอ้โหรีบนอนด่วนเลย
The Super Moon เป็นสักอย่างนอนดีกว่า รู้สึกความซวยจะมา
ใช่ครับ โอ้ดีนะนอนทันนะครับ
โอเคมันจบแล้ว เหมือนเป็นเทศกาลผีสักอย่าง
ใช่ครับโอเคเดี๋ยวเรื่องเวลาสร้างบ้านเลยไหมครับ
เคลียบได้เลย
โอเคครับก็ตอนนี้บ้านเสร็จเป็นหนึ่งหลังแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับนี่เลยบ้านคนหลังแรกของหมู่บ้านเรา
ใช่ครับนี่
เฮ้ย คนปีนต้นไม้
ไหน
เอาลงมาละ
เอาโอเค
นี่เลย
นี่บ้านหลังแรก ของ เมืองนี้เลยใช่ไหมครับ
โอ้ถือว่าสวยนะ
ใช่ครับ
เป็นสไตล์เรียบง่ายนะผม
ใช่ครับแบบพออยู่ได้ครับ
นี่เดี๋ยวเช็คก่อนว่ามีคนมาอยู่หรือยัง
ยังครับยัง ผมดูแลว
Work, work.
แล้วก็แรกนี้ อ๋อได้แล้วครับ
I could help you with that.
ยังไม่มีเจ้าของบ้านใช่ไหม
ใช่ครับผมเพิ่ง แลกอันนี้ได้ครับ ได้เป็นชาวบ้าน โดยการให้ของนะครับ
คนไหนอ่ะ
ผมเหลืองครับผมเหลืองคนเดียวกันเลย ผมเหลืองครับ
I'm going to do my best work for you.
เอาจริงด้วยเขาเป็นชาวบ้านเราละ
ใช่ครับ
I'm going to do my best work for you. I could help you with that.
อ๋อนี่คนเมืองเราอยู่แล้วนะครับ โอเค งั้นก็จบคลิปเลยไหมครับ
ได้เลย
โอเค
ตรงหน้าบ้านด้วยกันสวยดี
ได้ครับ โอเค
นี่เลย
งั้น เดี๋ยวนะ เอ้ย โอเค โอเค อยากกินขนาดนี้ โอ เค ขยับไปหน่อยแล้วกัน โอเค โอเค งั้นขอจบคลิปเชียร์เท่านี้ครับ ก็กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์นะครับ ถ้ามีมาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ครับ ด้วยครับ นี้ขอลาไปก่อนครับ บาย